เสียจนพัง ทุกวันฉันลา คอยฉันแย่ เวลาเลยผ่านหัวพันแปร นึกอยากจะแพ้ ยอมพ่ายขอบคุณค่ะ เพื่อพ่อของลูกทุกรอ จะกี่พศ กี่ชาติ จะยอมทุกทน ขอเป็นทาสยึดความซื่อสัตย์ เอาไว้ ถ้าต้น หัวตรง ปลายหัวตรง เมียก็คง สบาย
โอ้โหนี่ท้อง กูเรียกท้องเกินตัวครับ โอ้
พี่นกกระโปง พี่นกแก้ว
พี่อะจ้ะ
พี่พี่ไหวไหมเนี่ย
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยมัวแต่ดูแลน้อง
ลำบากแบบนี้ พี่นกแก้ว
แกไปทำอะไรมาเนี่ยฮะ
พี่โทรมไปหรือเปล่า ดูแลตัวเองบ้างนะ
กูใช้กวนอิมทุกวัน
โอ้โห
มองหน้าเดี๋ยวคุยกับพี่มองหน้าพี่
พี่จ๋า
จ๋า
ตอนนี้ฉันกำลังเศร้าอยู่นะ ขอร้องล่ะ
ร้องสิ
เจ้าพี่กำลังสิง
มองหน้าพี่
ไม่กลับมาหาสาริกาเลย
กูรู้
สาริกาทุกข์ใจจังเลยพี่
นี่ ไม่ต้องมาเสียใจแล้วพี่มีข่าวดีจะมาบอกน้อง
ข่าวดีอะไรเหรอจ๊ะ
คือว่าพี่ได้ข่าวมาว่ากมลสิงห์เนี่ยจะเสด็จเลี่ยงเมืองผ่านบ้านเราน้อง
กำลังสิง จริงเหรอพี่
จะมารับเราแน่เลยเอางี้งั้นเราทั้งหมดเนี่ยไปรอกมลสิงห์กัน
ไปรอที่ไหน
หน้าเชิงเธอเลย
จริงนะจะพี่มาแน่นะ
เออ ต้องมารับมึงแน่เลยมึงเชื่อกูอะ
โอ้ หาที่กัน
แล้วกูจะเข้าไปตรง